สวัสดีค่ะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะบ้านสวนคลองสิบกม ห้าจุดห้า หนองเสือปทุมธานีค่ะตรงนี้เปิ้ลจะพาท่านมาเยี่ยมชมแปลงโซน F นะคะเปิ้ลจะบอกเลยว่าโซน F ติดกับทุ่งนาค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยนะเขียวขจีค่ะเปิ้ลก็บอกว่าเขียวขจีแปลงแรกของเรานะคะ เอฟ แปด ค่ะ เอฟ แปด นะคะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะท่านสังเกตได้เลยค่ะเสาไฟฟ้าค่ะเสาไฟฟ้าน้ำประปาตรงแปลงโซน F นี่พร้อมใช้เลยนะคะไม่ว่าจะแรงสูงแรงต่ำนะคะคูระบายน้ำหรือว่าถนนคอนกรีตนะคะกว้าง สิบสอง เมตรนะคะโซน F พร้อมใช้เลยนะคะเปิ้ลบอกให้เลยค่ะ เนี่ยค่ะเดินตามกันมาเลยนะคะดินถมเรียบร้อยแล้วนะคะสาธารณูปโภคดินถมเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะคุณภาพชีวิตดีๆสิ่งแวดล้อมที่ดีท่านเลือกได้ค่ะตรงนี้ เอฟ เก้า ค่ะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะพาครอบครัวพาญาติพี่น้องนะคะมาช่วยซื้อและมาอยู่มาสร้างบ้านอยู่ติดๆกันเลยนะคะที่ดินของเราเหมาะสำหรับสร้างที่อยู่บ้านที่อยู่อาศัยนะคะทำบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะหรือท่านจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็เหมาะมากๆเลยค่ะเพราะว่าขายยังไงก็ได้กำไรนะคะซึ่งเราจะทำการเปิดจองในวันเสาร์ที่ยี่สิบหกนี้นะคะ ยี่สิบหกมิถุนายนค่ะเราจะให้ทุกท่านได้เข้าชมที่ดินของเรานี่คือแปลง เอฟ สิบ ค่ะ เอฟ สิบ นะคะเห็นไหมคะดินถมสวยมากแน่นปึกแน่นปึกเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะที่ดินของเรานะคะจะเปิดให้เข้าชมที่ดินได้วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะแล้วก็เปิ้ลจะขอบอกว่าที่ดินของเราห่างจากถนนรัศนครนายกแค่ห้ากิโลครึ่งนะคะเขาใกล้แหล่งชุมชนนะคะเดินทางสะดวกสบายนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนตลาดเจริญกันนะคะร้านอาหารเด่นสมชื่อนะคะที่ว่าการอำเภอหนองเสือหรือว่าจะเป็นสถานีอำเภอนะคะไปรษณีย์เทสโก้โลตัสอะไรพวกนี้ค่ะใกล้หมดเลยค่ะคิดดูว่าท่านจะได้ชีวิตดีๆสิ่งแวดล้อมดีๆการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะที่นี่ตอบโจทย์หมดเลยนะคะท่านดูไฟฟ้าค่ะแรงสูงแรงต่ำมาถึงพร้อมนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะตรงนี้จากแปลง เอฟ แปด จนถึง เอฟ สิบสาม นะคะจนถึงตรงนู้นเลยนะคะสำหรับแปลง เอฟ สิบสาม นะคะตรงนี้นะคะ เอฟ แปด ถึง เอฟ สิบสาม นะคะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะราคาเราเริ่มต้นที่แปลงละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง เก้าแสนห้าหมื่น นะคะโซน F นะคะ โซน F จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะแล้วก็ด้านหลังจะติดทุ่งนานะคะเห็นไหมคะว่าถ้าตื่นเช้ามาเนาะเรามีบ้านที่อยู่อาศัยตรงนี้ตื่นเช้ามานั่งจิบกาแฟมันจะบอกเลยว่าฟินมากๆฟินมากๆเลยนะคะบรรยากาศดีพร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะโซน F พร้อมใช้เลยนะคะมันจะบอกให้พร้อมใช้มากๆสาธารณูปโภคพร้อมมากพร้อมทุกอย่างเลยค่ะการเดินทางก็จะสะดวกสบายนะคะรีบมาจับมาจองไว้เลยนะคะวันเสาร์ที่ยี่สิบหกนี้ค่ะเดี๋ยวมาพบกับเปิ้ลเลยนะคะรีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะเพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะรบกวนทุกท่านกดติดตาม YouTube เปิ้ลด้วยนะคะเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะเดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ